สวัสดีค่ะ ผิงนะคะ เอเจนต์จากคอนโดไทยค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ เจ ดับเบิลยู Condo ดอนเมืองนะคะ วันนี้เราก็จะมาชมห้องกันค่ะ ก็ภายในห้องนะคะ พอเข้ามาก็จะเป็นโซฟานะคะสำหรับสองที่นั่งค่ะ แล้วก็จะมีโต๊ะหนังสือนะคะ พร้อมเก้าอี้หนึ่งตัวค่ะ ข้างบนก็จะเป็นที่สำหรับตกแต่งวางของมีโคมไฟนะคะ ถัดมาก็จะเป็นบานกั้นนะคะ แล้วก็มีเตียงนอนค่ะ แล้วก็ข้างๆเตียงนอนนะคะ ก็จะมีเป็น เป็นที่วางของ เป็นโต๊ะวางของเล็กๆนะคะ สองฝั่งเลยค่ะ ข้างบนก็จะสามารถวางของแล้วก็มีกรอบรูปนะคะ อันนั้นเป็นหน้าต่างนะคะ เป็นวิว เป็นสวนนะคะ แล้วก็ตรงข้ามกับเตียงนะคะ ก็จะมีเป็น เป็นตู้เสื้อผ้าแบบ built-in นะคะ เปิดได้สองฝั่งนะคะ เป็นตู้เสื้อผ้า แล้วก็มีแอร์นะคะ ที่ตรงส่วนของห้องนอนหนึ่งตัว แล้วก็ตรงส่วนของห้องนั่งเล่นอีกหนึ่งตัวนะคะ มีชั้นวางของอยู่ข้างบนทีวีนะคะ แล้วก็ข้างล่างทีวีก็จะมีชั้นวางของเหมือนกันค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูที่เป็นห้องทานข้าวนะคะ ก็จะมีโต๊ะนะคะ แล้วก็มีเก้าอี้สองตัว ด้านบนมีโคมไฟ ข้างหลังก็จะเป็นห้อง เอ่อ เป็นที่ตากผ้านะคะ แล้วก็เป็นวิวค่ะ อันนี้ก็จะมีเป็นตู้เย็นนะคะ ตู้เล็กหนึ่งตู้ มีไมโครเวฟค่ะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นที่ทำอาหารนะคะ ตรงนี้เป็นลิ้นชักสำหรับใส่ช้อนส้อมนะคะ อันนี้เป็นซิงค์ค่ะ ข้างบนก็เป็นที่วางแก้ววางชามนะคะ ในส่วนของห้องน้ำนะคะ อันนี้จะเป็นซิงค์ล้างมือค่ะ แล้วก็จะเป็นส่วนของฝั่งแห้งนะคะ ก็จะมีช่วง แล้วก็อันนี้เป็นส่วนของฝั่งเปียกนะคะ เป็นห้องสตูดิโอนะคะ ขอบคุณค่ะ
คุณลูกค้าสามารถรับชมห้องในบรรยากาศจริงได้ง่ายๆ โดยไม่ต้องเสียเวลาเดินทางมาเอง เพียงทำตามขั้นตอนง่ายๆ ดังนี้ หนึ่ง เลือกห้องที่ต้องการชม และแจ้งมาทาง ไลน์ แอด คอนโดไทย สอง โอนเงินค่าเปิดห้อง สามร้อย บาท สาม นัดหมายวันและเวลาเพื่อทำการ live tour โดยสามารถทำผ่านช่องทางต่างๆ คือ ไลน์ Facebook Messenger WhatsApp และช่องทางอื่นๆที่ต้องการ หลังจากทำการ live tour เรียบร้อยแล้ว หากคุณลูกค้าถูกใจ สามารถโอนเงินเพื่อจองสิทธิ์ในการเช่าหรือซื้อได้ทันทีครับ ช่องทางการติดต่อคอนโดไทย โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด ห้า ห้า สี่ ห้า ห้า สาม ไลน์ แอด คอนโดไทย Facebook แอด คอนโดไทย ดอท ซี โอ ดอท ที เอช.